สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายแล้วก็ช่องครัวแม่สุภาพลำเพลินนะพี่น้องเด้อ <coughs> ขณะนี้บ่ายโมงกว่าแล้วพี่น้องครับบ่ายโมงกว่าแล้วครับ อยู่บ้าน สาวน้อยเพชรบ้านแพงเก่าบ้านของแม่สุภาพครับพี่น้องครับมามาตามมาเบิ่งพี่น้องครับมื้อนี้ว่าแม่สุภาพสิกินข้าวครับหยัง โอ้ มื้อนี้มีผู้ใดมากินข้าวนำเนาะสวัสดีครับคุณนายแม่ครับผม ครับผม
มาพี่น้อง กินข้าว ยั่วๆลาบไก่พะนะ
สวัสดีครับคุณแม่สารครับวันนี้ครับ โอ้ แม่ป้าป่ะแม่ป้าป่ะ
อืม แม่ป้า
แม่ป้าครับวันนี้มากินข้าว
แล้วมากินข้าวนำ
โอ้คือนั่งไก่เลย อืม มื้อนี้คุณนายแม่กินข้าวกับหยังครับวันนี้ครับ
อืม
อืม ลาบหมูหมดครับลาบงัว
ลาบไก่
ลาบไก่พี่น้องครับโอ้ย เฮ็ดเองกินเองครับ
เฮ็ดเองกินเอง
โอ้ กว่าจะได้กินครับพี่น้องครับบ่ายโมงแล้วครับ
อร่อย <laughs> เสื้อสิได้กินข้าวง่าย
ปา
มันบ่ายโมงเมื่อกี้นี่
ลูกตู้สิเป็นลมเลย
ลูกจูจะสิเป็นลม
เออ
<laughs> มามา
กว่าจะได้กินครับพี่น้องครับเอ้า
พี่น้อง กินน้ำกันเด้อยั่วๆ
มีลาบไก่แล้วก็มีแกงหน่อไม้เอาไว้เมื่อคืนนี่ครับพี่น้องครับบ่มีไผมาเอาก็เลยอุ่นมากินครับนี่ครับ
อืม อืม
อันนี้ก็ขั่วแมงจีซ้อน โอ้จะอ่อนแต่ผักเลยพี่น้องครับผักอันสั้นไป
หลายหลายหลาย
คุณนายแม่จัดเองนะครับพี่น้องนี่ ทำเองกินเองจัดเองครับพี่น้องครับนี่อืมลูกตู้ก็เป็นผู้ซอยกรุ๊ปก็ซื้อนะครับ
อืม
ถ่ายคลิปไปเพิ่น เป็นจะได้ก็ได้แม่ เขาง่ายตาเหลือกครับ
อืม
มื้อนี้ครับซื้อเฮ็ดอีกล้างเฮ็ดอีกว่าสิแล้วครับพี่น้องครับต้มอีกใส่ช่องฟรีซไว้ครับโอ้ย นึกว่าจะได้กินแกงเฮ็ดบ่ได้กินแน่เหมือนครับ
อืม
<laughs> ก็ได้แม่เก็บใส่ช่องฟรีซเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ครับ
มันหลายแล้วมันหลายอย่าง
หลายอย่างแล้วครับพี่น้องมื้อนี้
กินบ่หมด
เอาไว้พุ่นล่ะครับยามอยากยามใดจั่งสิออกโคลยออกมาครับพี่น้องครับ
อืม
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำคุณนายแม่สุภาพครับมื้อนี้ ลาบไก่ยั่วๆครับมื้อนี้
อืม
หลังจากที่กินข้าวง่ายแล้วสิไปทางไหนต่อบ่คุณนายแม่มื้อนี้
ยังบ่ทันได้คิด
ยังบ่ทันได้คิดอยู่อืมพักผ่อน
เดี๋ยวจั่งว่ากัน
พักผ่อนก่อนพักผ่อนก่อนส่วนข้างบ้านของคุณนายแม่ครับเพิ่นว่านัดไว้อีกมื้อหนึ่งเด้อเพิ่นจั่งวันว่างครับ
หึ
อ่านป๋าจ้อยน่ะนะครับ
อ๋อ อ๋อ
เพิ่นว่าขอเวลาอีกมื้อหนึ่งพุ่นนะครับ
ผมว่าฟังนำผมไปแล้ว
ครับเก็บรายละเอียดท่านแล้ว อืม นี่
ฟังทางนั้นมาแล้ว
มื้อนี้อาจสิแปลกนิดหน่อยครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับนี่ครับขออนุญาตทางพี่ก่อนนะครับให้คุณแม่กินข้าวแป๊บนึงครับนี่ครับพี่น้องนี่ เปิดสองห้องปกติสิเป็นสองห้องนะครับนี่ เมื่อยามกลางคืนเพิ่นก็สิเปิดแอร์น้อยทางนี้นอนคนเดียวคนทางพี่ครับนี่ อันนี้ก็ปิดประตูกลึบไว้ครับเป็นห้องอันนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่ห้องนึงครับ ส่วนว่ามีคนมานอนหลายก็เพิ่นก็สิเปิดแอร์สองตัวจังซี่ครับเปิดตัวนี้ออกนอนนำกัน อันนี้ก็สิเป็นประตูปิดครับพี่น้องครับเนี่ยเลื่อนได้ครับเนี่ยปิดกลึบตัวนี้ ประตูเปิดทางนี้ครับพี่น้องครับ แม่นธรรมดาพรมก็นิ่มนะครับพี่น้องครับนี่ พรมก็นิ่มครับนี่พื้นละ สี่พันห้าร้อย พอได้พื้นละ ห้าพัน ครับนี่ นอนนี่นิ่มคักครับยามหนาวนี่อุ่นเป็นอย่างนะครับพี่น้องครับนี่ นะครับห้องสวยๆหรูๆของแม่แม่ครับ เพราะว่าเพิ่นสิบ่ขึ้นนอนทางเทิงแล้วครับ เพราะว่าปวดแข้งปวดขาปกติห้องเทิงมันก็สุดหรูห้องเทิงมันก็พี่น้องครับว้า
ตาย
ผู้ใดล่ะบัดนี้
ตาย ครับ
ตัวตึงบ้านแพงมันครับพี่น้องครับ
น้ำผมน้ำผมเอาไปหมันได้นะหมองอยู่ได้ละ
ตัวตึงบ้านแพง
เดี๋ยวผมจะท่านกับผมเดียว เอาพี่ เอาผม
มายังครับมายังก่อนมายังก่อน
มาแจกซอง
ฮะ
แจกซองครับผม
กินแล้วบอกข่าวน้ำซับปานกินข้าวกินน้ำก่อน
ไปเรียบร้อยแล้วครับ
แนะนำตัวนะครับแนะนำตัวนะ
อ่าใส่สักคาระวังครับ
อะไรก่อนซื้อว่าอะไรก่อน
อ่าอดิศักดิ์ครับ
ซื้อเหรียญซื้อว่างไหน
สวโน
ซื้อมาโนเพื่อนเพื่อนจะคุ้มใจครับนะครับ
ครับผม ขโมยเตี้ยแน่งครับ
เป็นยังครับอันพอคุณพ่อสงกรานต์นะครับกับแม่สุภาพ
อ่าเป็นหลานครับ
ว่า
อยู่กันพี่สาวแม่เพิ่น มีอะไรอีกบ่ครับถามมาเลย
ตัวตึงบ้านแพงครับพี่น้องครับ
ครับ อยู่กันพี่ชายคุณพ่อสงกรานต์ครับก็ลูกพี่สาวพ่อสงกรานต์
เออ อ่านหัวใจแขกหลอดมาครับนี่ครับ
อ่าจากว่าก็หูบ่อยู่ครับไปกับเมียเอาเรื่องอะไรบ่เนี่ย
ว่าเป็นยังครับแขกหลอดครับ
เขาว่ายังไง เอ๊ะ
เป็นยังครับแขกหลอด
อ่าเป็นหลาน
เป็นหลาน
อ่าอยู่กันน้องแค่นี้ล่ะ
ครับผ
จากรถ
ม
มีอะไรอีกบ่ครับ
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
เบอร์เจโอเคไปเลย
ครับผม
ไปเข้าห้องน้ำ
อ่ามีสารสีขาวสีมัดจานหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับโอ้แสดงว่าข้าวแซ่บได้นี่ พวน
อืม
ขอเป็นสภาพเรื่องเหลือจานมาไงครับเนี่ยเอ้า โอ้ยแสดงว่าไม่กินข้าวครับ
ซ่อมกับบ่มี
แม่ป้ามากินข้าวน้ำนะครับ
ไม่มีซ่อมอ่ะ กินข้าวมันต้องมีซ่อมเนี่ย
ซ่อม โอ้ยลืมเอาซ่อมมาให้คุณนายแม่
อืมจะเคลียร์มันเคลียร์ยาก
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไปเอาซ่อมจะได้นะครับพี่น้องโอ้ย ขาดซ่อมมาเลยตรงไหนนอซ่อมครับ ซ่อมก็ได้แม่ก็หายหมดแล้วครับพี่น้อง อ่าตามมาครับพี่น้องครับ ครัวลำเพื่อนใกล้เสร็จแล้วเอาละครับ พาไปกินข้าวกันคุณนายแม่ดู เรามีมูกินข้าวกินน้ำด้วยเนี่ย ไล่หูไล่ตาป่ะพี่น้องครับ ไล่หูไล่ตากันเลยนะครับเด้อ อ่ะตามมา เมื่อนี่แขกหลอดโอ้ไปขายหมากลำไย แปดร้อยกิโลเรืออยู่สี่ร้อยกิโลครับโอ้ขายดีนะครับขนาดขายอ้อมบ้านแพงเลยนะครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ จวดคักว่ะ อ่ะเอากระดาษทิชชู่เช็ดกันเด้อ
เออบ่เอา
นี่แม่กระดาษทิชชู่เช็ดก่อน
เรื่องแล้ว
เฮ็ดจะได้สิถึงนี่ไม่ใช่สารนี่เฮ็ดจะได้สิถึงนี่
ยิบเอา
ยิบจังไหนล่ะเฮ็ดจะได้สิถึง นะ
เนี่ยยิบเอา
นี่โอ้ยคุณนายแม่ก็จะเฝ้า <laughs> จะเฝ้าบุญเลยแม่เนาะว่าสีลอกเสื้อคุณยายสารจังไหน <laughs> ครั้งแรกนะครับจะมานั่งกินโต๊ะนะครับพี่น้องครับครั้งแรกของเพื่อนครับพี่น้องครับนี่โอ้หลายปีแล้วเนาะไม่ได้มากินข้าวครับมันเอาสมมติว่าแม่สุภาพในห้องอันนี้ว่าแม่ป้าแล้วในห้องอันนี้ว่าจังได
ฮะ
สมมติว่าแม่สุภาพห้องอันคุณแม่สารว่าแม่ป้าแม่นบ่
อ่า
แล้วอันนี้ห้องอันนี้ว่าจังได
หน้า
โอ้ห้อง
แม่บักนาด
แม่โอ้ห้องแม่บักนาดกับหน้าครับอันนี้ห้องแม่ป้าครับ
ครับเอิ้นแม่บักนาดละลาย
โอ้เอาเป็นหยังเขาคือห้องเป็นว่าจังซั่น
อืมมันจะหน่อย ก็เลยบักแม่บักนาดเลย
โอ้เอาเอาลูกชายคนกกเอาเป็นห้องจังซี่เลยบ่ครับเออจังซี่
<laughs> สมัยตะกี้
จังซี่ก็มีเนาะ
อืม
อืม
ก็เลยเอิ่นซื้อมันเลย
มันจะแซ่บบ่
โอ้เป็นตาแซ่บครับยั่วๆครับจนเซาหิวแล้วครับ <laughs> หิวข้าวหลายจนเซาหิวแล้ว <laughs> เออ
มันกลายไปได้จ้ะ
ตายเวลาแล้วครับ
อืม
ซัดกาแฟเข้าไปแล้วโอ้ยแซ่บบ่คุณนายแม่ครับ
ก็พอกินอยู่
บ่อืมนี่ครับพี่น้องครับโอ้ยอาหารถ่ายลงเฟซแต่บ่เนาะคุณนายแม่นะครับนี่อาหารยั่วๆนี่งามๆนี่ป๊า
ถ้าได้ลงอยู่ เดี๋ยวกินข้าวแล้วจังสิลงรัวๆ
ครับผมรัวๆๆๆๆโอ้หลานสาวก็โอ้งามเนาะหลานสาวนี่คนละคนเลยเนาะหลานสาวคุณนายแม่นี่เนาะกับแต่งตัวกับบ่แต่งตัวหลงกันเลยครับงามแต่แต่งตัวเข้าไปป๊าดพู้เห็นบ่น่ะหลานสาวเราเห็นบ่น่ะพู้
ใคร
นั่นงามว่ะ
ผู้ใด
โอ้ก็หลานสาวอั่นอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง้
โอ
เนี่ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อันเมื่อกับแม่นอุ้งอิงมีบ่ได้
อุ้งอิงอุ้งอิง
อาลานเซอร์คุณนายแม่ตัวน่ะแม่สุภาพตัวน่ะหน้าตาคือกันบ่ไอ้ปอกล็อกอยู่อืมหลานคุณนายแม่ครับนะโอ้
พูดไหม
ผู้ใดบ่ได้กินแต่ว่าบ่บ่ได้กินเด้อ
มื้อนี้ลูกชายผู้ใดสิมากินข้าวนำมื้อนี้
เอิ้นมาแม่
แขกหลอดผู้ใหญ่บ้านหนุ่มโจตามนาจนั่นโอ้ยนายแม่เฮ็ดกับข้าวมีแต่มื้อแซ่บๆเด้อนี่
อืมมาเด้อ
แต่อย่างเดียวเนาะบ่มีคนมากินนำเนาะมื้อนี้ดีใจหลายครับมื้อนี้แม่ป้ามากินข้าวนำมื้อนี้เอาอีกข้าวอีกบ่ครับแม่ป้า
บอก
โอ้
พอแล้ว
รับจานหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับนี่เอาคุณนายแม่ครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ตัดแต่เงา
อืม
คลิปหน้าจะเบิ่งกันไหมเด้อพี่น้อง <coughs> เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe
อืม
ใบบักกูดพร้อมทางหมากกะโลง
อืม
ช่องครัวลำเพลินค่ะพี่น้องค่ะ
เอา
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สโลแกนจังหน่อยด้วยแม่ป้าสโลแกนด้วย
คลิปหน้าจะเมืองกันไหม
ฮะ
สโลแกนจังหน่อยเนาะ
โพดโพบักโม่บักแตงจวด
เอา
ฟาดฟาดบึม
จาดฟาดบึ้ม พันนะ
พะนะ
เอามาโหลดเถอะเอามาโหลดเถอะ
เอามาโลดเถอะเอามาโลดเถอะ
สวัสดีครับ